อัปเดตหลายเรื่องเลยค่ะ คลิปนี้ทั้งงานเพลง สอง งาน Event ที่เกาหลีนะคะ ความคืบหน้าในการทำอัลบั้มใหม่ การออกรายการวาไรตี้สุดฮาของเกาหลีใต้ด้วย ล่าสุดบินไปฮาวายแล้วด้วยนะคะสำหรับน้อง Lisa เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเรามาติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวน้องกันต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาก Account Gigi Feeling ค่ะ ที่ส่ง Super Thanks มาให้แอดมินบ่อยมาก บ่อยจริงๆ แล้วก็ส่งมาให้แอดมินจำนวน สองร้อย บาทนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวกลับมาเรื่องผลงานเพลงนะคะ คือเพลงจะปล่อยในวันศุกร์นี้แล้วนะ กับ New Woman จริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่จะอยู่ในอัลบั้มใหม่ของน้อง Lisa โดยมีพี่โรซาเลียมาร่วม featuring ด้วยนะคะ ต้องบอกค่ะว่าคนทำงานเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นคุณอิลยาโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงที่เคยทำผลงานเพลงแบบดังๆมาก่อนหน้านี้เยอะแยะมากมายเนี่ย เช่น Side to Side นะคะ Love Me Like You Do No Tear Left to Cry แล้วก็อีกมากมายหลากหลายเพลงค่ะ เขาได้ออกมาแชร์คลิปเพลงใหม่ของน้อง Lisa ลงทาง ไอ จี Story ส่วนตัวนะคะ แล้วก็แชร์ลงในโพสต์ทาง ไอ จี ด้วย คือถ้าพี่เขาแต่ง New Woman ให้น้องกับพี่โรซาเลียในเพลงนี้แบบนี้แล้วเนี่ย แอดมินบอกเลยนะว่าเราคาดหวังแล้วหนึ่งนะ ว่าเพลงนี้จะทุบทุบทุบแล้วก็สร้างสถิติใหม่นะคะ ได้สำเร็จ แล้วก็ตีตลาดตะวันตกแตกแบบกระเจิง It's going to be hit เราก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ว่ามันจะแบบฮิตจะฮอตจะฮิตติดชาร์ตได้สูงกว่า pre-release อย่าง Rockstar นะ แล้วผู้กำกับคือใครคะ เบอร์ใหญ่ไม่น้อยหน้ากันค่ะ กับพี่เดฟไมเออร์นะคะ American Music Video Director ชื่อดัง ที่เคยถ่ายทำผลงานเพลงอย่าง No Tear Left to Cry ของ Ariana Grande นะคะ และล่าสุดดังมากๆ ตีแตกทุกชาร์ตอย่าง Espresso ของน้อง Sabrina Carpenter ด้วย นี่ก็เพื่อนน้อง Lisa อีกคนอีกนั่นแหละค่ะ ถึงบอกไงว่า เฮ้ย เพลงเนี้ย มัน มันน่าจะแบบไม่ธรรมดาแล้วมา ไม่ธรรมะแล้วมา ไม่ธรรมดาเนอะ แล้วจากโมโตมามิทัว account ใน Twitter นะคะ เขาได้มีการระบุไว้ก่อนหน้านี้ ว่าเพลง New Woman เนี่ยจะชวนให้นึกถึงเพลงป๊อปในยุค สองพัน ซึ่งจะมีความติดหูแล้วก็จัดอยู่ในประเภท Bubblegum Pop นะคะ ก็คือเพลงป๊อปที่มีจังหวะเร็วๆ ส่วน เอ็ม วี มีการถ่ายทำในเมืองลอสแองเจลิสค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา แว่วๆมาว่าใช้ทุนจำนวนมากด้วยนะคะ ในการถ่ายทำเพลงนี้ อ่า ซึ่งถ้าสิ่งที่เขาสปอยมานั้นเป็นเรื่องจริงดังว่าทั้งหมดนะคะทุกคน โอ้โห เนอะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยค่ะ แต่เอาเป็นว่าเรารอศุกร์นี้แล้วกันเนาะ คือก็เอาจริงๆจะพยายามแบบไม่อยากคาดหวังเยอะนะ แต่ก็คาดหวังงงปะ <laughs> อ่า แล้วก็ทุกคนเห็นคลิปล่าสุดที่น้องปล่อยมาเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆกันแล้วใช่ไหมคะ ที่น้องถือแบบกุหลาบแดงตอนขับรถอ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากฟังแบบดนตรีฟังแบบท่อนแรปไปชอบกันไหม ส่วนตัวแอดมินเอาจริงๆยังบอกไม่ได้เลยทุกคน คือมันมาแบบท่อนสั้นๆนะคะ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีวันศุกร์นี้แล้วกันเนาะ แต่ว่าการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางอะไรของน้องเราอันนั้นมันก็แบบเอกฉันท์อยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาเท่แล้วก็ fierce มาก อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันที่เพลง Rockstar กันหน่อยดีกว่านะคะ Rockstar โดย Lisa ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง สี่ รางวัลในงาน วี เอ็ม เอ นะคะ ก็คือ Video Music Award ในปีนี้ถึง สี่ สาขาด้วยกันเนี่ยทุกคน ทั้ง Best K-pop Best Editing Best Choreography แล้วก็ Best Art Direction นะคะ เดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์ไว้ทุกคนช่วยโหวตดีกว่าค่ะ ใต้คลิปนี้นะ รู้สึกมันโหวตไม่ยากอะแอดมินไปโหวตมาแล้วใช้อีเมลล็อกอินแล้วก็คลิกโหวตเองทุกคน ก็โหวตตอนนี้น่าจะโหวตได้วันละสิบโหวตมั้งก่อนหน้านี้มันยี่สิบนะคะ อ่ะยังไงก็แอดมินฝากทุกคนนิดนึงนะ ช่วยแบบเข้าไปโหวตกันหน่อยนะจ๊ะ ทีนี้เรื่องต่อมานะคะ ข่าวเกาหลีก็ทำข่าวกันยกใหญ่นะคะ กับวันพักผ่อนท่องเที่ยวประจำปีที่เมืองเนราโนประเทศอิตาลีระหว่างน้อง Lisa แล้วก็ครอบครัวอาโนนะคะ ก็เนื้อหาไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เป็นการเสนอข่าวย้ำว่าน้องเองไปท่องเที่ยวกับครอบครัวอาโนเนี่ยเป็นปีที่สองแล้ว แล้วก็กำลังปลูกต้นรักกับพี่เฟเดริกอาโนอยู่นั่นเองค่ะ รวมถึงจากนั้นน้องเองก็ยังมาทยอยอัปเดตรูปภาพสวยๆเนาะที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนประจำปีกับครอบครัวอาโนมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวแอดมินก็ชอบภาพเซตนี้มาก คือเรายิ่งดูใกล้ๆ เรามีความรู้สึกว่าน้องน่ารักอะ อันนี้ตาโตแล้วหน้าเล็กนิดเดียวเองทุกคน ถึงว่าไงว่าน่ารักขนาดนี้พี่เฟสเขาถึงหลงแย่ เออ หลังจากนั้นค่ะหลังท่องเที่ยวพักผ่อนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว น้องก็บินกลับมาที่เกาหลีใต้นะคะ เพราะว่าน้องมีงานนะ งานแรกก็คือการไลฟ์สดใน Weverse นะคะ ใช่ไหมหรือเปล่า ไม่มั่นใจน่าจะในใน Weverse แหละค่ะ พร้อมกันทั้งสี่สาว Blackpink เลย ก็คือมากันแบบให้บลิงแบบเขาเรียกว่าหายคิดถึงอะค่ะ ครบทั้งสี่สาวพี่ซูน้องเจนน้องแชงแล้วก็น้องเลสนะคะ เรียกว่าอยู่แล้วก็พูดคุยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาทีเดียว เป็นคลิปที่ทำให้เราบลิงคือก็ใจฟูนะคะ เพราะว่าไม่ได้เห็นสี่สาวมานั่งไลฟ์สดด้วยกันแบบนี้แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันก็นานมานานมากแล้วเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าสี่สาวต่อสัญญากับ วาย จี ในนามวง Blackpink แค่นั้น ส่วนงานส่วนตัวก็คือก็แยกย้ายกันไปนะคะ ทำงานของตัวเองนั่นแหละทุกคนตั้งแต่ปีปลายปีที่แล้วแล้ว อ่าทีนี้สี่สาวก็คุยอะไรกันบ้างในไลฟ์จริงๆก็น่าจะหลายเรื่องเลยค่ะทุกคนแต่ที่เกี่ยวเนื่องกับน้อง Lisa ก็คือเขาก็มีแซวๆแล้วก็พูดถึงกันเรื่องเพลงใหม่ของน้อง Lisa ในเพลง Rockstar นะคะแล้วก็อยากให้ทำแบบ challenge กันทั้งสี่สาวอะไรประมาณนี้แล้วก็ให้ Lisa สอนท่าแบบดีดกีตาร์ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะจากนั้นก็ยังมีแซวเรื่องซีรีส์ The White Lotus นะคะน้องเจนบอกว่าตอนนี้กำลังดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่เลยแล้วก็อยากดูซีซั่นหน้าแล้ว ทีนี้พี่จีซูก็เลยบอกว่าเพราะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยมีคนที่ชื่อ Lisa แสดงอยู่ด้วยไง ถึงแบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ตั้งตารอดูส่วนน้องแชงก็เลยแซวต่อว่าใช่ Lisa คนที่เต้นเก่งๆใช่ไหม อะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเอาง่ายๆสี่สาวก็เอาเขาก็ออกแนวแบบเซลเซลเอ่อเขาเรียกอะไรเมาส์มอยกันนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานก็น่ารักดีนะคะแต่ว่าใดๆแล้วชุดน้อง Lisa เนี่ยตั้งแต่เสื้อยันกางเกงคือมาธีมแบ็คพิงแบบสุดอะทุกคนสีชมพูนมแล้วก็ดำแบบเป๊ะมากนะคะออกจากนั้นวันต่อมามันมี Event ค่ะแบบ Exclusive มากกับ Our Area Blackpink ครบรอบแปดปีเดบิวต์คือเนื่องจากมันเป็นงานที่มีแฟนๆเพียงไม่กี่คนที่ได้เข้าไปเท่านั้นแอดมินก็เลยต้องแบบ ก็น่าจะเห็นพอๆกับแฟนๆส่วนใหญ่ละค่ะเพราะว่าเราตามเก็บคลิปในโซเชียลเนอะ อย่างแรกก่อนเลยวันนี้คือลุคหวานมากทุกคน cute จังไม่ keep look boy นะคะมากับเดรสสั้นน้ำตาลยิ่งรูปที่นำมาถ่ายลง ไอ จี กับชุดเนี้ยเพื่อขอบคุณ Blink แปดปียิ่ง so sexy เข้าไปใหญ่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคือเอาเอาง่ายๆว่าหน้าผมคือ cute so cute เหมือนเจ้าหญิงมากแต่ว่า body ชุดทำไมเซ็กซี่ขนาดนั้น คือบอกตามตรงว่า body มันก็ได้ละค่ะแล้วก็วันนี้ต้องชมหน้าผมนะ hair stylist ทำดีด้วยแอดมินว่าทรงเนี้ยน้องน่ารักมากใครชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ส่วนตัวคือเราชอบจริงๆส่วนแฟนๆที่ได้เจอน้องในงานก็ได้มาแชร์ moment แล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะว่าตอนนี้น้องเองก็ยังทำอัลบั้มอยู่ซึ่งถ้าจะให้ปล่อยก่อนงานเทศกาล Global Citizen ช่วงเดือนกันยาเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะคะหมายถึงปล่อยอัลบั้มเต็มนะ แต่น้องลิสก็บอกว่าก็จะพยายามเร่ง speed ให้เต็มที่เลยค่ะพร้อมฝากให้แฟนๆแบบช่วยกันตั้งตารอกับอัลบั้มนี้ด้วยจากนั้นก็มีเรื่องท่าเต้นเพลงใหม่นะคะมีแฟนๆถามว่าแบบเออ New Woman มีแบบ spoil ท่าเต้นหน่อยท่าเต้นยากไหมอะไรยังไง น้องบอกว่าเพลงนี้จริงๆจะเต้นง่ายกว่า Rockstar นะคะซึ่งตัวเพลงจะค่อนข้างมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเพลง Rockstar เลยแฟนๆเขาเลยถามต่อว่าน้องลิสจะไปงาน เอ็ม ที วี ไหมอ่ะเพราะว่าน้องลิสเข้าชิงรางวัลถึงสี่สาขาแน่น้องลิสก็เลยบอกว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะแบบได้ไปไหมนะแต่น้องก็บอกแฟนคลับว่าแทบไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะว่า Rockstar จะได้เข้าชิงมากถึงสี่สาขาด้วยกันแน่อะไรประมาณนี้ อ่ะจากนั้นวันต่อมาก็คือวันที่ เก้า สิงหาที่ผ่านมานะคะ ก็มีงาน Blackpink Pink Carpet ค่ะ เป็น Event ของ Blackpink Born Pink in Cinema นะคะทุกคน ก็เมื่อวานมาแนวหวานเซ็กซี่ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้คือแตกต่างจากลุคเมื่อวันนั้นแบบสิ้นเชิงอะค่ะ คลิปดำ เกงหนังเสื้อคลุมดำแบบเท่ๆจากแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ จัดหนักจัดเต็มแบบครบชุดในขณะที่สามสาวมาสวยหวานเซ็กซี่กันหมดเลย แต่พี่ลิสเขาขอเท่นะคะวันนี้ เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่อยากบอกว่าอิจฉาแฟนๆชาวเกาหลีอะที่ได้เจอสี่สาวในงาน Event แบบนี้ด้วย แล้วได้ข่าวว่าแบบคนไปเยอะมากนะ ถ้าไม่มีที่จะยืนอะไรประมาณนั้น แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์แฟนๆปิดท้ายในคลิปนี้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวน้องเราจะไปออกรายการวาไรตี้ของเกาหลี No Prepare ของคุณอียองจีนะคะ ซึ่งจะออกอากาศในวันศุกร์หน้านี้แล้ว สิบหก สิงหาตรงกับวันปล่อยเพลงใหม่พอดีเลย เวลาไทยน่าจะตรงกับเวลาไทยประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะทุกคน ซึ่งไม่ได้อะไรหรอก แต่ถ้าอยู่ วาย จี แบบเดิม คิดว่าทุกคนคิดว่าจะได้ไปไหม ไม่ได้ ถูกป่ะ วาไรตี้แบบนี้น้องรอมาตั้งนานคนเดียวถูกป่ะ แต่นี่คือบริษัทตัวเองไง Lounge ค่ะ สามารถทำอะไรก็ได้ ไอเราก็ได้แต่คิดในใจจริงๆเหมือนกันนะว่า เอาแล้วที่ผ่านมามันติดอะไรวะ วาย จี ถึงแบบไม่ค่อยแบบส่งน้องไปออกวาไรตี้เดี่ยวๆถูกไหม อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะ ก่อนหน้านี้พี่จีซูเองก็เคยไปออกรายการนี้มาแล้วใช่ไหม เห็นแฟนๆก่อนหน้าก็เคยได้ดูกันไปบ้างแล้ว แต่แอดมินยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวกะว่าจะดูคลิปแรกก็เป็นคลิปของน้อง Lisa นี่แหละ แล้วก็ล่าสุดค่ะน้องบินออกจากเกาหลีไปฮาวายแล้วค่ะทุกคน น่าจะไปทำงานที่อเมริกาต่อแน่ๆ ช่วงนี้น้องเราทำงานเยอะนะ แล้วก็ตารางแน่นแน่นเลยล่ะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเพลงใหม่ก็จะปล่อยศุกร์นี้แล้วใช่ไหม แล้วก็เพลงอื่นในอัลบั้มอีกที่ยังแบบไม่เสร็จดี แล้วก็ไหนจะต้องเดี๋ยวเตรียมงานเทศกาลดนตรีอีก แล้วไหนจะงาน เอ็ม ที วี อีกที่ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ไปไหมด้วยนะ เอาเป็นว่ายังไงตารางงานคือแน่นโคตรๆค่ะ แล้วก็ต้นต้นต้นอะไรวะ ต้นตุลาปลายกันยา เดี๋ยวไม่รู้ต้องไปงานหลุยด้วยหรือเปล่าอะ มาอะ เยอะอีกเยอะนะคะ อ่ะ และนี่ก็คือเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินเอามาสรุปให้ทุกคนฟังไว้ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลาคลิปนี้ท้ายคลิปไปด้วยคลิปเต้นสะบัดไก่ ระหว่างน้อง Lisa กับน้องอาบิเกลแล้วก็ผองเพื่อน แอดมินขอใช้รวมๆคำว่าผองเพื่อนไปเลยแล้วกันนะ แต่เอาเป็นว่าหน้าสดจริงๆสำหรับน้อง Lisa เรานะคะ สดไม่แพ้น้องอาบิเกลเลย แต่เป็นอะไรที่สดแล้วเด็กมากจริงๆ ดูเป็นพี่สาวสุดสวยของน้องอาบิเกลได้แบบง่ายๆสบายๆโดยอายุห่างกันไม่เยอะนะคะ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าจ้า
มัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมาก.